นี่ อะไรทำให้เธอมีความสุขที่สุดเหรอ ในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่น่ะ เมื่อก่อน ในคำถามแนวจิตวิทยา เคยมีคำถามที่ถามแนวว่า ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะได้มีชีวิตอยู่ หรือไม่ก็เป็นวันที่โลกจะแตก คุณจะทำยังไงกับชีวิต ก็จะมีให้เลือกตอบมากมาย อย่างเช่นสิ่งที่อยากจะทำ บอกรักกับคนที่ชอบ ไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อน หรือว่าไม่ทำอะไรเลย หรืออื่นๆอีกมากมายแล้วแต่คน ตอนเด็กๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบคำถามแบบนี้ยังไงดี แม้แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีคำตอบแบบนั้นอยู่ในหัว และถ้าเป็นทุกคน ทุกคนมีคำตอบแบบไหนเหรอคะ สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Like It's Our Last เป็นเกมแนว visual novel สั้นๆ สั้นมากๆเลย ประมาณ 10 นาทีละมั้ง เรื่องมีอยู่ว่าจะมีอุกกาบาตตกใส่โลก และเราจะได้ใช้เวลาในช่วงนาทีสุดท้ายนี้ อยู่บนดาดฟ้ากับคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุด แต่ว่าคำโปรยมันเหมือนกับชี้มาแล้วว่าสุดท้ายยังไงตัวเลือกที่เลือกในช่วงวินาทีสุดท้ายก็คือ ตรงเนี้ย ตรงนี้นี่แหละ แต่ว่าเขาบอกว่ามันมี2 ending มันยังมีความเป็นไปได้อื่นอีกเหรอ เอาเถอะนะ ลองมาดูกันดีกว่า บางทีอาจจะมีอย่างอื่นที่เขาอยากจะทำเป็นครั้งสุดท้าย และที่เห็นตรงหน้านี่ ใครอยากเห็นว่าเป็นผู้ชาย ก็มองว่าผู้ชาย ใครอยากมองว่าเป็นผู้สาว ก็มองว่าเป็นผู้สาว ใครอยากมองว่าแทร็ปก็มองว่าแทร็ปแล้วแต่เลย เขาว่างั้นไม่มีเพศ เอาละ เริ่มแล้วนะ นี่เป็นวันสุดท้ายของโลก โอ้มีขยับได้ด้วย เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แล้วคุณก็กำลังใช้เวลาอยู่กับเขา ในสถานที่ที่พวกคุณสองคนมักจะใช้เวลาด้วยกัน ก็ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะมาที่นี่นักหรอกนะ แต่คุณก็แค่หาที่อื่นเหมาะๆที่จะจบลงไม่ได้แล้วเท่านั้นเอง พวกคุณสองคนน่ะ มักจะชอบมาดูวิวจากตรงนี้ในช่วงค่ำคืน มันงดงามมากเลยโหชื่อดูไม่ออกแป๊บนึง ขอดูในไฟล์ก่อน เผื่อว่ามันจะมีให้อ่านง่ายๆกว่านี้ ไม่มี ไม่เลย อ๋อ จริงสิ ดู history ไงอะอ๋อ ต้องกดไปก่อน เธอคิดว่ามันจะเจ็บหรือเปล่า ในตอนที่เวลานั้นมาถึงน่ะ ก็บางทีอาจจะเจ็บนิดหน่อย ฉันว่ามันคงเจ็บไม่นานหรอก ไม่มีชื่อ โอเค นึกว่าอ่านไม่ออกเฉยๆ โอเค แล้วแต่คนตั้งเนาะ เขาตอบมาแค่หืม และจากนั้นก็มองไปที่ท้องฟ้าไกลๆ นี่ คุณคว้ามือของเขาเอาไว้ ตอนนี้ช่วยอยู่กับฉันก่อนได้ไหม เราไม่มีเวลาเหลือแล้วนี่ เขายิ้มออกมาเหมือนอยากจะขอโทษ นั่นสินะ เราก็ขอโทษนะ ก็แค่กลัวนิดหน่อยนะ คุณบีบมือของเขาเอาไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบ ฉันก็กลัวเหมือนกัน ริมฝีปากของเขาสั่นๆ เขาพยายามกัดฟันหยุดมัน แล้วก็ฝืนยิ้มออกมา นี่ อะไรทำให้เธอมีความสุขที่สุดเหรอ ในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่น่ะ พวกเรายังไม่ตายนะ อยู่กับเธอไง โอ้โห เลี่ยนละกัน แต่ว่าถ้ามองในแง่ เฟรนก็อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขดีนี่ คุณหายใจสั่นๆ จริงๆ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปมากกว่าตอนนี้อีกแล้ว เวลาที่ฉันได้ใช้กับเธอน่ะ คือช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ ได้หัวเราะไปกับเขา เล่นมุกไปกับเขา ทะเลาะด้วยกัน และเล่นด้วยกันเหมือนกับเด็กๆ ไปกับเขา กินข้าวกลางวัน และแอบย่องออกมาจากช่วงงานเทศกาลมาที่ดาดฟ้านี่ ทุกๆช่วงเวลาน่ะ เป็นช่วงเวลาที่แสนสำคัญ เสียงของเขามันช่างเปราะบาง ราวกับแก้ว เราก็เหมือนกันนะ เราน่ะ เสียงของเขาเริ่มสะอื้นไห้ การทำอะไรซื่อตรงแบบนี้เนี่ย มันก็ลำบากสำหรับเขาเสมอนั่นแหละ รู้ไหม เราน่ะ มีเรื่องที่อยากจะทำกับเธออีกตั้งเยอะ อยากจะใช้เวลากับเธอ อยากจะเรียนจบ อยากจะโต อยากจะแก่ไปด้วยกัน เธอจำได้หรือเปล่า ตอนที่เธอบอกว่า เธออยากได้สัตว์เลี้ยง และเราบอกว่า เธอน่ะ ไม่มีทางดูแลได้หรอก แต่จริงๆแล้วนะ เราก็อยากจะเลี้ยงสัตว์ไปกับเธอนั่นแหละ ถ้ามีเราสองคนอยู่แล้วก็ เราคิดว่า ไม่ว่าอะไร เราก็คิดออกได้ทั้งนั้นนั่นแหละนะ นึกออกสิ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อยากจะร้องไห้เหมือนกัน เธอก็น่าจะบอกฉันก่อนนะ ฉันจะได้หาอพาร์ตเมนต์ที่เขาให้เลี้ยงสัตว์ได้อะ รู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนอะที่จะหาอพาร์ตเมนต์ที่มี2ห้องนอนที่อยู่ใกล้ๆกันกับโรงเรียนในฝันของพวกเราอะ เขาถึงกับอึ้งไป คุณไม่เคยบอกเขาเรื่องนี้มาก่อน คุณอยากจะเซอร์ไพรส์เขา แต่ว่าตอนนี้ มันก็สายเกินไปแล้วล่ะนะ เธออยากจะย้ายไปด้วยกันเหรอ เสียงของคุณน่าจะแย่แล้ว เออ พระเจ้า เขาพยายามห้ามน้ำตาของตัวเองและกระซิบ เราน่ะ เราก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันนะ อยากให้เป็นแบบนั้นมากเลยล่ะ เราน่ะ อยากให้พวกเรา ได้ใช้เวลาด้วยกันมากกว่านี้ มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ มากๆเลย เราก็จะตายแล้ว และเราจะไม่มีวัน ได้ทำอะไรร่วมกันกับเธออีก ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอีก เราคงต้องเสียใจแน่ สุดท้ายเขาก็น้ำตาแตก และคว้าไหล่ของคุณเอาไว้แน่น เขาเงยขึ้นมาสบตากับคุณ แล้วคุณก็เห็นความเศร้าสร้อยในดวงตาของเขา คุณรู้สึกถึงมือของเขาที่อยู่แนบแก้มของคุณ คุณเองก็ร้องไห้ด้วยเหมือนกัน คุณพยายามจะยิ้มออกมานะ แต่มันยากเกินไป งั้น มาสร้างความทรงจำสุดท้าย ด้วยกันไหม เขามองมาที่คุณเหมือนจะอ้อนวอน ยังไงเหรอ คุณเงียบไป คุณเองก็คิดอะไรไม่ออก ว่า สิ่งสุดท้ายที่พวกคุณจะทำด้วยกันสองคน ควรจะเป็นอะไรดี ก่อนที่อนาคตจะถูกช่วงชิงไป ดูเหมือนว่าเขาเองก็กำลังคิดเหมือนกัน ในตอนที่มองอุกกาบาตนั่นร่วงหล่นลงมา แล้วก็คิดบางอย่าง <laughs> เรามีความคิดแล้วล่ะ สิ่งสุดท้ายที่พวกเราจะทำด้วยกัน คุณมองตามดวงตาของเขา แล้วคุณก็เข้าใจ ความทรงจำสุดท้าย อุกกาบาตบนท้องฟ้ายังคงอยู่อีกไกล ยังคงมีเวลาเหลืออยู่ แต่อีกไม่ช้าไม่เร็ว คุณก็จะไปจากโลกใบนี้ แต่แม้ว่าคุณจะเลือกอะไรนั้น มันก็เป็นตัวเลือกที่คุณสมัครใจจะเลือกด้วยตัวเอง คุณจะรับจุดจบของจักรวาลที่สาปแช่งคุณเอาไว้ และจะสร้างใหม่ ความทรงจำสุดท้าย อันแสนพิเศษ ทั้งของคุณและของเขา มันเป็นตัวเลือกที่ยากลำบากจริงๆ มือของพวกคุณยังประสานกันอยู่ และพวกคุณสองคนก็ยืนยันคำมั่นสัญญา คุณก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ และเส้นผมของเขาที่ปลิวไสวไปกับสายลม น้ำตาที่เหือดแห้งของเขาก็เหลือเป็นแค่คราบเท่านั้น ยังไงซะ เขาก็ยังคงงดงามอยู่เสมอ และเขาเองก็มองคุณแบบเดียวกัน คุณพยักหน้า และมือของเขาก็กุมคุณเอาไว้แน่น คุณจะร่วงหล่นไปด้วยกัน จนถึงจุดจบ ถ้ายังไม่ตายล่ะ เรายังไม่ตายนะ คุณพยายามจะเล่นมุก แต่ว่ามันแปลก เรายังสามารถใช้เวลาชีวิตนี่ ยังมีความสุขได้อีกนิดนึงนะ เขาทำแก้มป่องไม่พอใจ ตอบคำถามสิ เอ้า ทำไมอ่ะ แล้วเธอจะทำยังไงกับคำตอบของฉันล่ะ เขาทำหน้าบูดบึ้ง เราก็แค่อยากจะช่วยให้เธอมีช่วงเวลาวินาทีสุดท้ายที่มีความสุข เท่าที่เราจะทำได้ก็เท่านั้นเอง ช่างมันเถอะ เราไม่ทำละ เธอเนี่ยน่ารำคาญชะมัด คุณหัวเราะ และส่วนหนึ่งของคุณก็รู้สึกเจ็บปวด เพราะว่าเขาน่าสำคัญกับคุณ และสิ่งที่คุณเหลืออยู่ก็มีเท่านี้ อย่าทำตัวแบบนั้นสิ เธอไม่เห็นจำเป็นต้องทำอะไรเลยสักหน่อยนี่นา ก็แค่อยู่ตรงนี้ก็พอ เพราะว่าไม่มีอะไรจะสนุกไปมากกว่าการอยู่กับเธอหรอกนะ แม้แต่ตอนนี้ ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ เขาถึงกับอ้าปากค้าง ก่อนจะมากัดริมฝีปากล่างอีกครั้ง นั่นน่ะมักจะเป็นนิสัยเสียของเขาเสมอเลย ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะร้องไห้ ก็แค่ร้องออกมาก็พอแล้วนี่ ไอ้บ้า ไอ้โง่ ไอ้ซื่อบื้อ ใครอยากจะไปอยู่กับคนอย่างเธอ เขาพูดออกมาแบบนั้น แต่ว่ามือของเขาก็กุมคุณเอาไว้ แน่นมากกว่าเดิม และไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยด้วย แล้วคุณก็กุมมือนั้นกลับไป จะไปเมื่อไหร่ก็ได้เสมอนะ โง่ชะมัด เขาดึงคุณให้มานั่งใกล้กับเขาให้มากที่สุด ตรงนี้น่ะ เป็นที่ที่พวกคุณสองคน เคยมากินข้าวกลางวันด้วยกันอยู่ทุกวัน และอยู่ๆ น้ำตามันก็ไหลออกมาจากดวงตาของคุณ ตอนนี้เขาใกล้เข้ามามากกว่าเดิม ใกล้กว่าที่เคยเป็นอยู่ และอิงกับตัวคุณ ตัวตนของเขามักจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คอยทำให้คุณรู้สึกสงบ คุณหายใจเข้า แล้วก็พิง นั่นสินะ ต่อให้คุณจะไม่มีวันได้ทำแบบนี้อีกแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ใช้วันเวลาที่แสนธรรมดานี้ด้วยกันอีก แต่ตอนนี้คุณก็มีอยู่แล้วนี่ ช่วงเวลาเล็กๆที่คุณได้อยู่กับเขา คุณจะรักษามัน จนวินาทีสุดท้ายเลย พวกคุณสองคนอยู่ตรงนั้น และอิงเข้าหากัน จนกระทั่งวาระสุดท้ายได้เข้ามาถึง ในส่วนตัวเราชอบอันที่บอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีเวลาให้ทำอะไรอีกตั้งเยอะมากกว่าแฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีสิ่งที่อยากจะทำอยู่ เยอะมากๆ เพราะว่าไม่ยอมทำสักทีหรือว่า เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่มีความฝันอยู่มากเกินไป แต่ว่าการมีความฝันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่มีความฝันแต่ว่าไม่ทำอะไรเลย ไม่งั้นมันก็เป็นแค่ความฝันจริงๆค่ะ กับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันสำเร็จไปแล้วอะคือทุกอย่างมันเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอีกดี มันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเจอคำถามแบบนี้อีกที่ว่า ถ้าสมมุติวันพรุ่งนี้หรือวันนี้เป็นวันจุดจบของโลก หรือวันสุดท้าย อะไรแบบนั้นอีก เราก็คงขี้เกียจจะตอบคำถามแบบนี้อีกแล้ว เพราะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรดี มันมีหลายอย่างมากมายเกินไปที่เราอยากจะทำ ถ้าวันนั้นมาถึงจริง มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้ ความจริงกับเกมมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามีใครมาบอกเราว่าอีก3วันคุณจะตายนะ เราก็จะรีบทำทุกอย่างที่เราอยากทำ ทำทุกอย่างที่เราทำแล้วมีความสุข จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ และสำหรับทุกคน ทุกคนคิดยังไงคะ ไม่จำเป็นจะต้องตอบก็ได้ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ แค่เรามีชีวิตอยู่ และทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุข และพยายามให้เต็มที่นะคะ